โอ้ยเนาะสีเห็ดมัน มันคือบ่แมนสีจริงโอ้สีจริงตัวเนี่ยสีคือในกล่องเลยจ้ะพี่น้องค่ะสีมันน่ะ แต่ว่าบางปลาเนี่ยมันสีดำๆเนาะนี่ โอ้โห ฟังเสียงขาเก็บ ดังปึด ดังปึกเลยค่ะ เบิ่งแน่ โอ้ยแบบนี้นะ คัน ฝนบ่ตกเด้อพี่น้องนอนเก็บค่ะ นี่ค่ะ ถนัดเก็บแบบนี้เนาะ ถอนขึ้นเนาะ <laughs> แต่จริงๆถอนไปข้างๆก็ได้จ้ะแต่ว่า เก็บจังสี่เจ้ว่ามันมวนเด้อ ว้า ขานะเบิ่งดอกนี่ งาม โอ้ยเสียดาย เสียดายเนาะ โอ้ยไม่ได้เอาขากล้องมาอีกแล้ว มันเป็นอย่างกับขากล้องเจ๊คือลืมตลอดไหมพี่น้องค่ะ ลืมไหม ค่อยฝ้าวหลายยะลังเทื่อนั่น ฝ้าวย่าน ย่านเอ่อเข้าป่าสายแล้วก็ เอออหยังก็มันมันมืดไว้น่ะ ก็เลยแบบฝ้าวหลาย ก็บ่แพลนก่อนเด้ค่อยก็ได้ แต่ว่าขากล่องอะไรอยู่ในรถนั่นเลยค่ะแต่ว่า <laughs> เจ๊เปลี่ยนรถไหมพี่น้องคะจ้า ทุกท่านจ้า ถ้าทุกท่านเจอขนาดนี้ทุกท่านจะว่ายังไงเนาะ เจ๊เห็นคลิปเพื่อนๆท่านอื่นก็เห็นเยอะเยอะนะโอ้เป็นตาสะอ้อน โอ้โหนี่เลยจ้ะ โอ้ โอ้โห อืมนี่ค่ะ โอ้ย ตัดมาท่านเลยค่ะขาหักก่อน เดี๋ยวด้วยค่ะ เพีย มันเปียกหลายค่ะเปียกหลายหลาย อืมเบิ่งค่ะ แขนเสื้อก็ยาวยาว คัดเอา ป้าดทางนี้อีกค่ะพี่น้อง <laughs> ธรรมชาติก็หูจักกันดีเนาะเพิ่นก็ได้ ฝนมา เห็ดออก ฝนมาแล้วก็สิหนาวบาดนี้ หนาวติดลบเห็ดมันก็สิโดน แช่แข็งเอาไว้จังซี่นะ โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตพับแขนเสื้อก่อน คือส่งเก็บยากแท้ แขนเสื้อก็บ่มีแบบว่า ใส่คนไทยเลยเนาะ คันบ่ซื้อบ่ใส่ก็บ่ได้โอ้ยเละเบิดพี่น้องค่ะ ขอโทษขอโพยค่ะ คัดเอาละ ได้บ่นี่ ได้อยู่จ้ะสองดอกนี่ เสียงนายพันอีกฝากทะเลสาบไหม อันนี้บ่เอาแล้วค่ะเลือกเอาเนาะ อันนี้มันงามบ่เนาะ เอาไปเบิ่งดู <laughs> เดี๋ยวเจ๊ก็ไปคัดอีกรอบนึงอยู่คือคือเก่า เก็บไปเก็บมากรรไกรหายไปใส่บ่ <laughs> กรรไกรหายไปแล้ว จมจมเห็ด <laughs> บางส่วนเจ๊ก็ตาก เจ๊ก็ตากเห็ดไปแล้วด้วยจ้ะ ตากเอาไว้แล้วค่ะก็ แบ่งๆกันกินนะจ๊ะ แบ่งๆไป อยู่ในหูพุ่น ในหูในหลืบ เบิ่งก่อน งามบ่อุ๊บอุ๊บ ค่อยๆยกขึ้นมาป๊อ งามอยู่จ้ะ พุ่นนะงามอยู่จ้ะ เป็นโกโก้เลย เดี๋ยว เจอ่านคอมเมนต์ก็ <laughs> มีความสุขเนาะโอ้ยเนาะ เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจกันก็เขียนเนาะชมเชยเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแหละจ้ะ <laughs> ลางเทื่อก็หมุน กล้องไว้เนาะ ป๊าด เบิ่งสองดอกสามดอกนี่ คืองามแท้ค่ะ งามหลาย ขาใหญ่ขนาดเลย ขาเพิ่นไหม งามหลายเพิ่งเนี่ย อู้ นี่แจวกินผู้เดียวนี่แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ โอ้สิเก็บไปยังหลายแท้ <laughs> เก็บแล้วมันฟินพี่น้องค่ะเก็บแล้วก็ เมื่อเช้านี่ น้องสาวก็มา เอาข้าวมาให้เนาะนี่ ก็แบ่งกันไปกินเอาขาแม่ใหญ่ๆอยากให้เบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยว อยากให้เบิ้งสามดอกนี่มันคือใหญ่แท้ฮึ เพียงามหลายไหมดอก อ๋อซ้อนหลายค่ะ อืม อู้หัก หักหักแล้วบ่เอาไป ต้องเอาที่ว่าเฮา เก็บใหม่ๆไปเลยอย่างสินะ จากต้นไปเลยเดี๋ยวรากนี่เดี๋ยวเจซี่ตัดออกไปเนาะ เฮ้ยแม่งาม ดูค่ะโอ้ย โอ้โหแบบนี้ได้แต่ดอกมั้งคะนี่ น่าจะได้แต่ดอก <laughs> ขาบ่ได้จ้ะ อืมสวยค่ะ สวยงาม เบิ่งเพิ่นขึ้นแน่ เอา บ่ต้องดึงขามาเบิดเนาะคอยหักครึ่งหนึ่ง ออกมาเนาะ เพีย ยางงามยางสด นี่ เอ้ย เด็ดรากเอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิหักเด้อนี่ โอ้ยเนาะงาม อยู่ทางโคกพี่ นี่ขึ้นแบบนี้มันสิงามพี่น้องค่ะ เพีย โอ้ยเมื่อเช้าตื่นมา ฝนตกแม่ ค่อยก็ว่าอยู่การปิกนิกของเฮา มันสิบ่เกิดขึ้นเนาะมื้อนี้ แต่สามีเจ้เพิ่น ปิกนิกอยู่ข้างนอกพูนนะ อุ้ยดอก หักข้างค่ะ หักข้าง หักข้างๆไปจ้ะ โอ้ย โอ้ย หักแบบเฉียงเฉียงค่ะ จะได้ไม่ต้องไปทำความสะอาดเยอะเนาะ รากเขาก็จะไม่ได้ออกไปเยอะ นี่ โอ้ยเนี่ยนี่ ป้าสีน้ำเงินงามแท้นี่ <laughs> เอิ่นฝรั่งให้มาเบิง ฝรั่งบ่ค่อยได้เห็น แมงจังสีเนาะ โอ้โห ป้าดแม่ อือ ดอกงามค่ะงาม อวบอันเลย อันนี้ทิ้งไว้นี่แหละค่ะ เออทิ้งไว้ <laughs> เก็บไปสักหน่อย นี่จ้ะ เนี่ย เอาสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอจบด้วย กอเห็ดกลุ่มนี้แล้วกันเนาะทุกท่านเนาะ เจ๊มีถุงอยู่แต่ว่าเจ๊ว่าพอแล้วเดี๋ยว เจ๊มาเก็บใหม่ดีกว่า มาเก็บเอาใหม่ อาม่ามือหนาเดี๋ยวมันสิดึกดึกเกินเนาะ เพีย เด้อจ้าพี่น้องขอ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เจในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกท่านที่มารับชมเด้อจ้าเด้อ เพีย โอ้ยเก็บยากไหมฮึ โอ้ไปแล้วได้อจ้า เพีย ได้เต็มตะกร้าพอดีเลยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า